สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริมณีบรรจง สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยค่ะ ดิฉันรับราชการนะคะ อยู่ที่สวนสุนันทาแห่งนี้เป็นระยะเวลา 35 ปีแล้วนะคะ เริ่มทำงานตั้งแต่โรงเรียนสาธิตมาเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย เป็นผู้ก่อตั้งสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยนะคะ จนกระทั่งมีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยค่ะอยู่ที่สวนสุนันทาแห่งนี้นะคะ ดิฉันรู้สึกว่ามีความสุขมาก มาทำงานทุกวันเนี่ยเหมือนมาทำงานที่บ้านนะคะ เพราะว่าดิฉันถือว่า สวนสุนันทาเนี่ยเป็นบ้านของดิฉัน ถือว่าเป็นที่ทำงานแห่งแรก ทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะอยู่ที่เริ่มต้นที่นี่นะคะ แล้วก็เกษียณที่นี่เช่นเดียวกัน แรงบันดาลใจจากผู้บริหารนะคะ จากผู้บริหารจากเพื่อนร่วมงานนะที่ให้ความรักนะคะ แล้วก็ อยู่ในบรรยากาศที่แบบเพศเรามีเป็นกัลยาณมิตรทุกอย่างเนี่ยนะคะดิฉันถือว่าประเภทตรงนี้เรามีความสุขในการทำงานมากค่ะ
รองศาสตราจารย์ดร.โกมลไพศาลนะครับก็ สังกัดสาขาวิทยาศาสตร์นวัตกรรมคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับก็ได้สอนคณิตศาสตร์ รู้สึกอบอุ่นเพราะว่ามาเจอเพื่อนที่ทำงานเจออาจารย์เจอเจ้าหน้าที่ก็รู้สึกเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับก็ทำงานก็รู้สึกว่าลืมที่จะ ไม่นึกถึงรถติดหรือไม่นึกถึงอะไรเพราะมาพอมาถึงมาอะไรแล้วก็นึกถึงบรรยากาศที่เป็นกัลยาณมิตรกันก็สอนปกติไปนักศึกษาก็น่ารักนะครับในห้องเขาก็สอนเขาก็สนใจก็พยายามให้เขามุ่งมั่น ในการเรียนรู้แต่ว่าเด็กสมัยนี้ก็ความมุ่งมั่นก็อาจจะ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับเพราะว่าเป้าหมายในชีวิตเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปอยู่บ้านก็อีกบรรยากาศหนึ่งแต่ว่าที่ยังอยู่ต่อเพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนร่วมงานก็เจอ คนที่รู้จักมักคุ้นก็ไปนู่นไปนี่อะไรพวกนี้ไปกินไป อะไรกันอย่างเนี้ยก็ทำให้รู้สึกยังมีไฟอยู่บ้างอะไรทำนองนี้นะก็ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าสวนทางก็อาจจะเป็นบ้าน หลังที่สองอีกอันหนึ่งที่มาอยู่แล้วก็รู้สึกผูกพันแล้วก็สบายเพราะว่าทั้งเพื่อนร่วมงานแล้วก็ทั้งเจ้าหน้าที่อะไรเนี่ยก็เหมือนกับเป็นพี่น้องกันอะไรทำนองอย่างนี้ก็ทำงานก็ แบบไปได้สบายอะไรทำนองอย่างนี้ครับ
สวัสดีค่ะรองศาสตราจารย์ดรสุชีลามหิเมืองค่ะ ถ้าจะแบ่งช่วงเวลาของความสุขที่ทำงานอยู่ที่นี่ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงเวลาคร่าวๆนะคะ ก็คือช่วงเวลาตั้งแต่เริ่มมาปฏิบัติงานที่นี่ก็ประมาณปี 2536 ถึง 2540 กว่าๆอันนี้คือช่วงแรกที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านนะคะ บ้านที่เต็มไปด้วยผู้ใหญ่นะแล้วก็พี่ๆน้องๆนะคะ ก็มีความเมตตาอาทรความเป็นอยู่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ทำงานมากกว่าอยู่ที่บ้าน ช่วงที่ 2 ก็เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่าน อยู่ในรั้วของคำว่ามหาวิทยาลัยนะคะ คือในยุคแรกนั้นเป็นยุคของคำที่เรียกว่าสถาบันราชภัฏส่วนยุคสุดท้ายเป็นยุคที่จากเดิมที่เราเคยสอนแบบโดยใช้ความสามารถขั้นพื้นฐานก็คือพิมพ์บทแบบสัมผัสธรรมดาต้องเปลี่ยนมาเป็นการสอนแบบบูรณาการผสมผสานกับเทคโนโลยีนะคะ สิ่งที่ทำให้อยู่มาได้จนถึงการเกษียณในวันนี้ก็คือยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เรียนรู้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อันนั้นคือสิ่งที่เป็นแนวทางในการคิดนะคะว่าเราจะต้องยอมรับกับความเปลี่ยนแปลง แล้วก็เรียนรู้ให้ไวแล้วก็ทำในปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ
ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นะคะจัญญพัฒน์แสงสุวรรณอยู่ในสาขาวิชาเคมี อายุเวลาการทำงานก็ 25 ปีนะคะอยู่ในสาขาเคมีเนี่ยก็มีการพัฒนานะคะของสาขาจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงเป็นสาขาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม ก็ยังคงเป็นสาขาวิชาเคมีอยู่ดิฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์มาก่อนนะคะมหาวิทยาลัยก็มีการจัดอบรมเรื่องเกี่ยวกับการสอน หนังสือนักศึกษามาโดยตลอด รวมทั้งการให้ความรู้ด้านต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการสอนนะคะซึ่งทำให้เข้าใจในตัวนักศึกษาดีขึ้น แล้วก็สามารถสอนหนังสือให้นักศึกษามีความผูกพันและความรัก ที่นี่เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองเพราะว่าชีวิตของการทำงานเนี่ยก็คือจันทร์ถึงศุกร์ขอบคุณพี่นะบายเนียแตงขอบคุณพี่และมีการรับน้องในลักษณะที่อาจารย์ได้เข้ามามีส่วนร่วมทำให้เกิดความผูกพันที่ดีต่อกันค่ะรวมทั้งผู้ร่วมงานอื่นๆนะคะอาจารย์ที่เป็น รุ่นพี่กว่าก็จะต้อนรับนะคะเลี้ยงอาหารนะคะแล้วก็รุ่นน้องที่มารุ่นหลังนะคะก็มีความเคารพมีความเชื่อฟังนะคะแล้วก็ให้ความเคารพเป็นอย่างดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่อวนิดาสุวรรณิพล เป็นรองศาสตราจารย์ สอนอยู่ในคณะวิทยาการจัดการ สาขาวิชาบริหารธุรกิจ อาจารย์เข้ามารับราชการในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในช่วงเศรษฐกิจฟองสบู่ค่ะซึ่งช่วงนั้นอาจารย์ก็ทำงานอยู่ที่สถาบันการเงิน และในช่วงนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยก็เป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านจากสถาบันราชภัฏเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสำหรับความสุขและพลังใจในการทำงานของอาจารย์ก็มาจากการที่ ทำผลงานแล้วสำเร็จนะตามที่ตัวเองตั้งใจไว้ เป็นความสุขจากที่ได้มีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะที่คอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกัน แล้วก็ผู้บริหารนะที่มีเป้าหมายร่วมกันก็คือทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยมีการเจริญเติบโตก้าวสู่ความเป็นเลิศนะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้อาจารย์มีพลังใจในการทำงาน อาจารย์ขอกราบขอบพระคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะที่เป็นเสมือนบ้านหลังที่สองที่คอยหล่อหลอมให้อาจารย์เติบโต ในวิชาชีพอย่างมีคุณภาพ ขอขอบพระคุณผู้บริหารที่ให้โอกาสและการสนับสนุนที่ดี และขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกท่านที่ร่วมสร้างมิตรภาพและความอบอุ่นที่ดี ซึ่งทั้งหมดนี้อาจารย์ก็จะเก็บเป็นความทรงจำที่ดีไว้ตลอดไปค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์จารุวรรณ ฉัตรทองนะคะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาจุลชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เดิมครูรับราชการครั้งแรกนี้ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็ย้ายมาที่กรุงเทพเมื่อตอนปี 2537 เนี่ยทางตอนนั้นยังเป็นวิทยาลัยครูอยู่ก็เปิดรับอาจารย์เพิ่มนะคะ เนื่องจากเปิด ขยาย แล้วก็ตอนนั้นครูก็เลยย้ายมาเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ ตอนนั้นก็ตั้งแต่ปี 2537 ความสุขคืออะไรเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็คือการได้เป็นคุณครูนี่แหละ การที่ได้เห็นเด็กๆจบไปทุกปีทุกปีแล้วก็ เขาก็เจริญเติบโตนะคะ นานๆเขาก็กลับมาทักทายเรานะเขายังจำเราได้เราก็รู้สึกว่านี่แหละนี่แหละก็คือสิ่งนี้สำหรับครู เรามีบทบาทที่เราได้รับมอบหมายเป็นคุณแม่เป็นลูก แล้วก็อีกบทบาทหนึ่งของเราก็คือหน้าที่ของความเป็นครูเนี่ยนะคะ อาชีพนี้ก็นอกจากที่จะมีลูกศิษย์มีตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เราก็ได้พัฒนาตัวเองด้วย อยู่ที่สวนสุนันทานี้เราก็จะพบว่ามีการก้าวหน้าในมีพัฒนาการในทุกด้านที่ทำให้มหาวิทยาลัยเราเนี่ยพัฒนาขึ้นจนกระทั่งเป็นราชภัฏอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้พัฒนานะคะ อยู่ที่นี่ก็ดีนะคะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์สุธิราทรัพย์เจริญค่ะ ชื่อเล่น A เด็กที่โรงเรียนสาธิตจะเรียกว่าอาจารย์ A ค่ะ อยู่สังกัดคณะครุศาสตร์ 36 ปีที่อยู่ในรั้วกำแพงแดง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ส่วนย่อยอยู่ที่โรงเรียนประถมสาธิตนะคะ มีสิ่งต่างๆเข้ามามากมายอยู่ในระหว่างทำงานนะคะ แต่สิ่งที่มีพลังใจมีความสุข คือการที่มีศิษย์เก่าแวะเวียนเข้ามาหา มาพูดคุยถึงความหลังมา เล่าว่าตอนอาจารย์สอนนั้นน่ะ อาจารย์สอนแบบนี้ผมก็จำมาจนถึงทุกวันนี้ เด็กๆเขาก็จะหอบชุดครุยปริญญาตรีปริญญาโทกลับมาถ่ายรูป ซึ่งเรามองแล้วว่าเด็กพวกนี้เขามีความกตัญญูนะเขายังนึกถึงครูที่ให้ความรู้กับเขาเมื่อตอนเล็กๆ อาจารย์เอครับ ผมพาลูกมาเรียนที่โรงเรียนสาธิต มาให้อาจารย์เอสอนอีก หลังจากที่สอนผมแล้วสอนพ่อแล้วก็มาสอนลูกผมด้วยนะครับ มันเป็นความภูมิใจการดีใจที่มันมีพลังในการทำงาน มันดูเป็นความสุขที่มันไม่มีสิ้นสุดนะคะ สอนตั้งแต่พ่อแม่แล้วก็มาสอนลูกอีกค่ะ ไม่ใช่ความสำเร็จของเด็กๆทั้งหมด แต่ก็ถือว่าส่วนหนึ่ง ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของเด็กเหล่านั้น 16 มกราคม คือวันเกิด และเป็นวันครูแห่งชาติ มีความสุข สุขใจที่สุด ภูมิใจที่สุดว่าเมื่อเกิดมาในวันครูแล้วก็ได้ทำหน้าที่ครูจนเกษียณอายุค่ะ
ชื่อสุริยาทิชานะคะ ชื่อเล่นชื่อสุค่ะ ทำงานที่สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เข้าทำงานตั้งแต่ปี 2537 นะคะ 31 ปีค่ะสำหรับการทำงานมาอยู่ที่นี่เราก็อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะคะ ทานข้าวทานอะไรมีอะไรเราก็ร่วมกัน มีอะไรเราก็ช่วยกัน มีความประทับใจกับน้องๆ มีปัญหาอะไรเราก็ช่วยกันแก้ช่วยกันทำมีงานเราก็ร่วมสามัคคี นำพาองค์กรไปอย่างมีความสุขอะค่ะ และภาพรวมของมหาลัยนะคะเป็นที่ร่มรื่น เป็นวังเก่า แล้วก็ดีใจนะคะที่ได้มาทำงานที่นี่ ขอขอบคุณผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ และน้องๆที่ให้ความช่วยเหลือพี่มาตลอด ขอขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ สมจิตหนูคงค่ะ ชื่อเล่นจิตค่ะ สังกัดกองกลางสำนักงานอธิการบดีค่ะทำงานตั้งแต่พศ 2544 ค่ะ จนถึงพศ 2568 ค่ะ รวมระยะเวลา 24 ปี รู้สึกภาคภูมิใจ และโชคดีที่ได้มาทำงานหน้าที่แห่งนี้ มีพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ รู้สึกมีความผูกพันกับเพื่อนร่วมงานที่ดีมาเสมอมา สุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านผู้บริหารเพื่อนร่วมงานที่ให้ความช่วยเหลือมาตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ